เงินเดือนยังไม่ออก แต่ค่าหมอแม่มาแล้ว จะหมุนเงินจากไหนดี หรือบางคนมีธุรกิจเล็กๆ ขายของออนไลน์ แต่ช่วงนี้ยอดตกต้นทุนติดมือเต็มเลย เคยคิดไหม แบบว่าต้องการเงินฉุกเฉิน แต่ไม่มีคนค้ำไม่มีบ้าน ไม่มีรถจะค้ำแล้วจะทำยังไงดี นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสินเชื่อที่เหมาะกับคนที่ต้องการเงินหมุน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว บริการนี้เขาเน้นเลยว่าไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ใครที่ต้องการใช้เงินในชีวิตประจำวัน หรือเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบจู่ๆต้องใช้เงิน ก็สามารถสมัครได้เลย ย้ำตรงนี้เลยว่าไม่ใช่เงินกู้นอกระบบ เขาได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ให้บริการอย่างถูกต้องภายใต้การกำกับและวงเงินสูงผ่อนสบาย มีคนให้คำปรึกษาจริงๆ ซึ่งมันก็น่าจะเหมาะกับพนักงานบริษัท พนักงานประจำ หรือคนที่มีรายได้ชัดเจนที่อยากจะได้เงินก้อนมาหมุนนั่นเอง สมมุติว่าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศเงินเดือนเดือนละ 18,000 บาท จู่ๆพ่อของคุณป่วย ต้องใช้เงิน 20,000 บาทใน 3 วัน จะไปหยิบยืมใครเนี่ยมันก็ลำบากแถมไม่อยากจะโดนดอกเบี้ยโหดๆจากแอปเถื่อน คุณก็เลยเลือกมาปรึกษาที่บริษัทนี้ได้รับเงินไวไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้รถใช้บ้านค้ำเลย ที่สำคัญจ่ายคืนแบบผ่อนรายเดือน สบายๆ ไม่ได้กดดันอะไร และที่นี่ก็คือบริษัทชัยโยแคปิตอลเขาให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแบบที่คุณไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ทีนี้มาดูว่าคุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร เงื่อนไขก็สมัครง่ายมากนะ เพียงคุณอายุ 20 จนถึง 65 ปีทำงานมาแล้วเกิน 1 ปี เป็นพนักงานบริษัท หรือว่าคนที่มีสลิปเงินเดือน ทีนี้เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน หรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือนด้วยกันสำหรับที่นี่ใครที่มาขอสินเชื่อ คุณไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของการหาคนค้ำไม่ต้องมีทรัพย์สิน คุณจะได้เงินจริงแล้วก็ดำเนินการทุกอย่างอย่างถูกต้อง พร้อมกับมีทีมให้คำปรึกษาได้ฟรี แต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ ตัวคุณเองก็ต้องมีรายได้ประจำทีนี้การพิจารณาเนี่ยก็จะดูตามเอกสารที่คุณยื่นมา และที่สำคัญนะระวังมิจฉาชีพแอบอ้าง เพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายให้ลูกค้าโอนเงินก่อนเด็ดขาด หากมีใครบอกให้คุณโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเท่ากับโกงแน่นอน ใครที่ต้องการเงินด่วนเงินฉุกเฉิน หมุนเงินไม่ทัน อยากจะได้เงินก้อนแบบไม่ต้องใช้คนค้ำก็ลองปรึกษาบริษัทชโยแคปิตอลดูก่อนนะ เขาบริการดีจริงใจ สอบถามได้ที่เบอร์นี้เลย 062-752-7744 หรือจะ add ไลน์ OA เข้าไปที่ชัยโยแคป555 อย่าลืมว่าสมัครสินเชื่อที่มันถูกกฎหมายปลอดภัยและมั่นใจ ชีวิตหมุนไม่ทันก็มีทางออกเสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่กำลังลำบากเรื่องเงินด้วยนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ